เป็นอะไรท่าน
สวัสดี
ทำใจซะ
วันนี้เป่าเค้กวันเกิดเรากับ Boom พร้อมกัน
เดี๋ยวแต่งให้เอง
ปักเทียนปักเทียน Boom
ปากกาแล้วท่าน
ไอ้ Boom มันงง
พยายามรักษาชีวิต
ไอ้ Boom มันงงว่าทำไมเค้กหน้าตาเป็นอย่างนี้แม่
น้ำแข็งแห้งเหรอ
เออไม่ได้มีที่แข็งแห้งมาตรฐานเค้กไทยเจอนะ
นี่เค้กอะไรอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เค้กเคปเค้กเคปเค้กดู
หน้าไทย
หน้าตา พี่ลึกกำลังปักเทียนอยู่
แล้วไอ้นี่
ปักให้สวยๆ Boom ปักไปเลย
ไม่ต้องดีใจนะไม่อยู่มาดีไม่ใช่
ถามละ พี่อันเดีย
ปักสิ
เทียนหนึ่งหล่นพื้นไปแล้ว
ไอ้หัวมันตันนะ มีอันหนึ่งสุดไปแล้วด้วย
จุดเทียนแล้วจะไม่ปิดไฟก่อนเหรอ
ไม่ร้อนเหรอ
ท่าน
ไม่ร้อนเหรอ
ควรจะปิดไฟ
ให้ความร้อนขึ้นบนไปดิ แบบกูไม่เห็นนะป้าไม่ได้ให้มันเผาหัวนี่
โอ้ปกติจุดท่านนั้นมันลวกนิ้วหนูนะ กลัวปูมากเลยกลัวการจุดเทียนมาตลอด
Bam อย่าถ่ายต่อเนื่องมาก
ถ่ายต่อไม่ถ่ายอยู่ไปนะถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่
ร้อนนะ
แล้วปิดไฟ
ปิดไฟ
Happy birthday to you
ไม่มีมือตบ ไม่มีมือตบยวนๆได้ไหม
Happy birthday to you
เดี๋ยว ไม่มีป่าตบไม่ได้อะ
Birthday Happy birthday
My birthday to you
to you เป่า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  ไงน้ำลายลงหมด
โอ้ย
เป่าท่านั้น
ถือว่าหยวน
ไม่รู้ข้างในมันจะเป็นไงมันจะเน่าอ่ะไม่รู้
มันมาอย่างเงี้ย
มันก็เน่าอยู่แล้ว
งงมาก
มันอะไรมันไอ้นี่ไง
ตะ
มี4 คน5 คนเอาเผื่อเล่นอีกคนหนึ่งแต่ไม่รู้มันจะแดกได้เปล่า
มันช่างดูไม่น่ากินจริงๆมันดูกลมๆเนาะ
มันยุบไงพอมันยุบเสร็จปุ๊บนี่โอ้โหไม่รู้จะพูดไงเลย
ฐานล่างอาจจะหนามากเนี่ยไว้กล้องมันตรงหัวเนี่ยเพิ่งรู้บังไป ว่าอยู่ตรงกลางเออดูไม่ใช่ตรงกลางนะ1 2 3 4 5 6 7 7อ่ะ
ถ้าทางมันจะเน่า
8 9 8
เรียบร้อยหมดไหม
รสชาติสับปะรดหนูไม่กินมันสับปะรดที่เอามาปั่นเฉยๆเองว่าหนูว่าตะกี้เพิ่งกินไป
แล้วทำไมมันละลายอย่างเงี้ย
เชิญท่านริมรสให้เต็มที่
เค้กไม่ใช่เหรอ
ก็มันครีมก็ละลายได้อะ
ใช้ได้
ไม่ใช่ไอติม
ถึงแม้หน้าตาจะดู ทุเรศหน่อยๆแต่ก็อร่อยใช้ได้
อร่อยกว่าซอส
ใช่ไหมเจ้าแบนน้อย
ไม่เป็นไรไม่ชอบกินสับปะรด
อะไร
น้ำช็อกโกแลตทับเลยได้ไหม